Coming soon แล้วทุกคน มันน่าจะเป็นการอัปเดตใหม่นะทุกคน อัปเดตคริสต์มาสอ่ะ เอ้ย ใช่ไหม มั้งนะ เออ เห็นมัน coming soon อ่ะ เห็นเขานับเวลาถอยหลัง อืม ตั้งแต่วันที่อัปเดต ประกาศจากทั่วโลกจากเจ้าหน้าที่ เกม shutdown ในอีก ห้า นาที เนื่องจากบั๊กเหรอ เฮ้ย bug fix การแก้ไขจุดบกพร่อง เกม shutdown ในอีก ห้า นาที อืม แก้ไขจุดบกพร่องเหรอ นี่มันจะอัปเดตไหม อันนี้ หรือว่ามันจะอัปเดตด้วย เออ น่าจะอัปเดตด้วยนะทุกคน น่าจะอัปเดตด้วยนะ ไออันนั้นอะ ถ้าเกิดทุกคนถามว่าอันอันนั้นก็คืออันไหนนะทุกคนก็คือ สิ่งนี้เองนะทุกคนเห็นเขาบอกว่าเออ อัปเดตวันคริสต์มาสนะทุกคน อัปเดตวันคริสต์มาสอ่ะ เออ น่าจะเป็นอันนั้นนะทุกคน น่าจะนะ ก็แค่น่าจะนะทุกคน ใช่ไหม อยู่ข้างหลังบ้าน ไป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  บอสนี่ทุกคนเรายังไม่ไม่เคยตีเลย อุ้ย เกม shutdown เกม shutdown อุ้ยเนี่ยเราจะไปตรงไหนก่อนดีเนี่ย อุ้ยบอสอยู่นี้เราไม่ตีดีกว่า เราไปที่โจรสลัดดีกว่า เพราะทุกคนก็บุกอยู่ตรงนี้อยู่ อืม ไหนอะไหนไหน ไหนโจรสลัดอยู่ไหนอะโจรโจรสลัดเอานี้ก่อนดีกว่ามันได้ผลนะทุกคน แถมไม่มีใครด้วย เออ มาตีตีตี ตีนะทุกคนตีตี ตีเข้าไป ตีเข้าไป อยู่คนเดียวนะทุกคนสบายเลย สบายเลยแบบนี้ สบายเลย อืม สบายเลยทุกคน ไหนบอกเกมจะ shutdown อะไหนเราไม่เห็นจะ shutdown เลย ตีเข้าไปตีเข้าไป ผลลัพธ์ก็ดีเหมือนกันนะทุกคน เออ ตอนนี้คิดคิดว่ามันโดน nerf แล้ว แต่ที่แต่ที่แท้มันก็ bug เฉยๆอืมเราจะมาลุ้นกันนะทุกคนว่าเราจะได้ผลอะไร เออลุ้นกันจะได้ผลอะไร ตื่นเต้นอะ ตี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 เข้าไป เมื่อไรจะหมดเนี่ย อุ๊ย ได้แล้ว มาดูว่าจะได้ผลอะไร เอิม เอิม เอิมผลนี้ก็ น่าจะมาตีเพื่ออะไร ด้านหลังของเราได้มีการอัปเดตแล้วนะทุกคน อ่ะแต่เราจะมาเช็คตรงนี้ก่อนนะทุกคน มันมีอันนี้มาใหม่นะทุกคน เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรเนี่ยทุกคน เออเนี่ย เนี่ยทุกคน เออหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux เหลือเวลาอีกเจ็ดวันนะทุกคน อ่ะถ้าเกิดเราพร้อมๆที่จะไปดูด้านหลังแล้วไปสามสองหนึ่งอุ้ย อะไรเนี่ยสองพันยี่สิบสี่ อุ้ยอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปก่อนสิลองเข้าไปก่อน อุ้ย อะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะทุกคน โอ้ยหรือว่าจะเป็นที่นั่นที่รับของขวัญนะทุกคน เออสองพันยี่สิบสี่นะทุกคน คริสต์มาสสองพันยี่สิบสี่